ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ ส่องมหาเฮง พาม่วน มีข่าวสาร มารายงานครับ ผู้ใดที่ติดตาม รับชมรับฟังกะ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ ผู้ใด ที่กำลัง สิสั่ง จับเงินจับทองกะ เข้าสั่งเข้ามาครับ เข้าสั่งเข้ามา ครับ ครับน้ำมันหวานครับผู้ใดอยากได้สั่งจองเข้ามาครับ เพราะว่า แอดก็จะได้จัดส่งให้ครับ ส่งด่วน ขอบคุณหลายๆครับสำหรับ เอฟ ซี ที่สั่งเข้ามาแล้วก็ เขาเจ้าได้ไปแล้วเขาเจ้าก็โทรมาบอกรายงานหลายอย่างหลายแนวอยู่ครับเด้อ แอดก็สิทยอยส่งครับ หลายอยู่ครับ ทยอยส่งให้ครับเนาะ ไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าขอบคุณหลายๆพวกนี้ก็เขาเจ้าก็ อันนี้เขามาอยู่โทรเขามาบอกว่าฮอดแล้วเด้อครับว่าซั่นอยู่ภาคใดก็ได้ขอบคุณหลายๆแสดงว่าฟังกันอยู่ เนาะ มื้ออื่นก็แอดก็จะได้ เดินทางนะครับเด้อเดินทางไป ปูร้านโพ ผู้ใดที่สั่งอยากได้ก็จับเงินจับทองก็สั่งครับเพราะว่ามื้ออื่น สิไปเอาอีกไปเอาน้ำปูอีกเนาะ จวดจัดได้มื้ออื่นนี่ก็ได้เดินทางครับผู้ใดอยากได้ก็โทรหา แอดไลน์หาหรือโทรหาครับโทรหาอยากได้ เพราะว่าก็สิไป หาปูเพิ่นล้านโพ มื้ออื่นครับเดินทางครับ ผู้ใดอยากได้ไว้ ก็ได้มากปั๊บไปส่งปั๊บเนาะครับเนาะ ไปหาปูล้านโพมื้ออื่นนี่ ก็เลยมาส่งข่าวให้ เอฟ ซี ผู้ใดอยากได้ด่วน ทันใจครับล่าสุดครับรุ่นใหม่ล่าสุดครับ รุ่นบ่ต้องใส่ถุง ใส่เงินอย่างเดียวเพิ่นว่าใส่กับเงินกับทองอย่างเดียว จับอย่างเดียวเพิ่นว่า สรรพคุณอิหยังก็บ่ต้องพูดบ่เป็นยาหากไม้เพิ่นว่า เอาไปใช้ลองเบิ่งครับ เอาไปใช้ลองเบิ่งขนาดล่ะ ใช้ เป็นจั่งใดก็จั่ง เบิ่งเอาพิจารณาเบิ่งเอาเนาะครับเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะผู้ใดก็ได้ แอดก็เป็นแนวทางซื่อ เอามานำเสนอ ผู้ใดอยากได้ก็สั่งครับผู้ใดบ่อยากได้ก็ เบิ่งซื่อๆครับเนาะ กะมื้อนี้ก็ มาแล้วครับมาแล้วเด้อ ไหโบราณ ไหโบราณที่แอดเกริ่นไว้แต่คลิปต้นๆพุ่น ที่เพิ่นมาบอกว่า มานั่งคุยกับแอดนะ เพิ่นเอาไหโบราณ ไปนั่งเฮ็ดเอาครับไปนั่งเฮ็ดเอา งวดวางหันงวดที่แรก งวดวางหันงวดที่แรกครับเพิ่นไปนั่งเฮ็ดเอาทำพิธี เพิ่นก็สิมี ผู้มีวิชาอาคมที่ไปนั่งเฮ็ดเอาก็ได้เพิ่นก็ได้ได้มา งวดว่าหันน่ะเต็มๆครับทั้งบนทั้งล่างเพิ่นว่า เก้าเจ็ดเก้าแปด ได้ทั้งบนทั้งล่างครับ เพิ่นก็ได้มาบอกให้แอดฟัง บาดงวดนี้ เพิ่นหัวตาเฮ็ดครับเฮ็ดเฮ็ดแล้วเมื่อคืนนี่ล่ะเบิ่งส่ง เพิ่นส่งเอาเพิ่นเฮ็ดเอาเพิ่นมีจังไดแล้วเพิ่นได้ส่งภาพมาให้แอดนิดหน่อยแอดบ่ได้ไปถ่ายทำเนาะ แอดก็เลยมาเว้าแต่เพิ่นก็ส่งภาพมาให้อยู่ เพราะว่าก็ขอบคุณข้อมูลเพิ่นนะครับเด้อขอบคุณหลายๆสำหรับข้อมูล ดีๆครับที่เพิ่นส่งมาให้ แอดก็มาเป็นแนวทางรายงานลงซื่อๆดอก เพราะว่าอยากแบ่งปันครับหามันผู้ใดมีโชคมีลาภเกี่ยวกับตัวนี้เนาะเกี่ยวกับเพิ่นก็ได้ มันเป็นการเสี่ยงโชคครับเป็นการเสี่ยงดวง ไม่รู้ว่าที่เข้าบ่เข้างวดว่าหันเข้าทั้งบนทั้งล่างงวดนี้ก็ลองรุ่นไว้ครับ เป็นแนวทางที่เท่านั้นครับ ลองรุ่นไว้ลองเสี่ยงไว้เพราะว่าเพิ่นให้เป็นโตมาคือเก่าครับงวดนี้เนาะ ติดตามไว้ครับแอดที่มีคลิปถ่ายเพิ่นส่งมาให้แอดเนาะ แอดก็สิมีคลิปลงให้ พอได้ซองนำกันเนาะพอได้ซองเบิ่ง เออซองผู้ใดเห็นตัวใดตาไผตามันครับ งวดว่าหันเพิ่นเข้าทั้งบนทั้งล่างครับเพิ่นยืนยันครับเพิ่นการันตี บ่เป็นมั่วครับ เพิ่นได้อีหลีเพิ่นว่า เพิ่นเฮ็ดเพิ่นได้อีหลี ซุมผู้ใดได้หลายก็หลายครับ ผู้ใดได้น้อยก็น้อย เพิ่นเฮ็ดเฉพาะกิจเพิ่น บาดนี้แอดก็เลยได้ยินเพิ่นก็เลยมาแบ่งปันเนาะก็เลยอยากเอามา แบ่งปันให้ เอฟ ซี ฟัง เนาะเลขไหโบราณเนาะ บาดนี้ เดี๋ยวแอดสิลงคลิปท้ายนะครับเด้อช่วงสุดท้ายพุ่นละแอดสิลงคลิปให้เบิ่งให้ซองเบิ่งนำกัน ผู้ใด มั่นใจบ่มั่นใจก็ให้ซองเบิ่งนำกันว่ามันสิได้ตัวใด เนาะ กับอีกอาจารย์หนึ่งเพิ่นก็ให้มาคือกัน เพิ่นเป็นฉายาเพิ่นกา อาจารย์ลูกศิษย์น้อย ปู่นาคาครับ ลูกศิษย์น้อยปู่นาคาจำไว้นะครับเด้อฉายานี่เด้อ ลูกศิษย์น้อยปู่นาคาครับ แอดฝันเกี่ยวเพิ่นอยู่เมื่อคืนนี่ ฝันว่าไปทำบุญนำเพิ่น ก็เลยโทรไปหาเพิ่น ว่า เพิ่นสิให้โชคให้ลาภบ่ซั้นดอกโทรไปหาลองเบิ่งกันนะว่า ก็เลยโทรไปหาเพิ่น เพิ่นก็มีคำตอบให้ล่ะครับอืม แอดก็เลยอยู่บ่ได้ครับ ต้องฟ้าวครับ ฟ้าวรายงานให้ฟังในทันทีเลยครับ อืมอาจารย์ลูกศิษย์น้อยปู่นาคา เดียวมาแล้วครับงวดนี้ตัวเดียวโดดๆครับ ตัวเดียวโดดๆฟังไว้เป็นแนวทางครับ ฟังไว้เป็นแนวทางเด้อ ตัวเดียวคนไหนมาตัวเดียวครับ เพิ่นว่าได้มาเมื่อคืนนี่ แอดก็จักจังได้ไปฝันเห็นเพิ่นเมื่อคืนฝันว่าได้ไปทำบุญทำทานนำเพิ่นล่ะไปใส่บาตรนำเพิ่น พ่อเพิ่นพอดีฝันพอดีเป็นความฝันนะครับเด้อ บัดนี้มื้อนี้ก็ได้โทรไปหาเพิ่นแล้วเบิ่งกันนะเพิ่นได้แล้วบ่เพิ่นจั่งใด โทรไปเพิ่นก็ โปรดภายมาแล้วครับโปรดภายมาแล้ว ตัวเดียวครับเพิ่นฟันธงมาตัวเดียว ก็เป็นความเชื่อครับ จำไว้เด้อครับเด้อฟังไว้ สิมักบ่มักก็ไม่รู้ล่ะครับฟังไว้เป็นแนวทางเท่านั้นล่ะ เพิ่นได้มาหกห้าครับ หกห้าตัวเดียวครับ บ่มีเป็นตัวอื่นครับเพิ่นว่า หกห้าตัวเดียว ฟังไว้เป็นแนวทางครับผู้ใดอยากมักนำกะ ไปหาเบิ่งครับเลาะเบิ่ง เสี่ยงโชค ลอตเตอรี่เบิ่ง เพิ่นให้มาตัวเดียวเท่านั้นบ่ต้องไปถามหาตัวอื่นนะครับเด้อ อืม หกห้าครับ บ่หลายตัวครับ ลูกศิษย์น้อยปู่นาคา ตัวเดียว มึงผู้ใดอยากกลับบ่อยากกลับได้หลายตัวก็หกห้าเก้าห้า อืม กูได้สิทธิ์นั้นทันทีครับเอาฟังไว้ครับ หกห้าตัวเดียวที่บนที่ล่างก็ไม่รู้ครับ เพิ่นให้เป็นแนวทางเท่านั้น แอดมานำเสนอเนาะ ไม่ได้ยากจักเม็ดครับพี่ตัวเดียว หกห้าเพิ่นวางสั่นล่ะ อืมผู้ใดถือผู้ใดหาออกมาตัวนี้เพิ่นสิเสียดายเด้เพิ่นอาจารย์นี่เพิ่นบ่ให้หลายตัวเนาะ อืม แอดก็เลย มักนำเพิ่นนั่นล่ะเพราะว่าเพิ่นให้ตัวเดียวเราจั่งบ่ได้ยาก บ่ต้องไปคิดยาก มันสิหลายตัวแท้ว่า อืม ผู้ใดมักตัวนี้ก็เลขตัวนี้ก็ ไปหาซื้อเอาครับไปหาเบิ่งเอาเสี่ยงเอา อืมหกห้าห้าหกครับ มันจะเป็นกลับ เก้าห้าห้าเก้าไว้ซั่นตัว ก็มีส่ำนี้ครับอืม ให้มั่นใจครับผู้ใดมั่นใจกับของก็ซื้อเท่านั้นล่ะ ผู้ใดลังเลก็บ่ได้เท่านั้นล่ะเนาะบ่มีหยังหลาย ก็ ปู่ อันนี้ก็เหมือนแล้วนะครับด้วยอาจารย์นี่ละอาจารย์ลูกศิษย์ ปู่พญานาคปู่นาคานี่ละปู่นาคาลูกศิษย์น้อยปู่นาคาหัวขา แล้วก็มาเบิ่งไหครับบาดนี้ไห ย้อนมาขึ้นมาไหบาดนี้ไหโบราณ เพิ่นให้มาคือเก่างวดว่าเพิ่นให้เก้าเจ็ดเก้าแปดเพิ่นเห็นดอก เพิ่นซองเพิ่นเห็นเพิ่นไปทำพิธีเพิ่นเห็นงวดนี้เพิ่นให้มา สดสดร้อนร้อนๆครับสดสดร้อนร้อนๆเพิ่นเฮ็ดเอา เมื่อคืนนี่มาคือมื้อใดละ วันพระน่ะมึงส่งโอ้วันพระนะครับแม่นคืน เช้ามื้อใดละ เพิ่นส่งมาให้แล้ว อันนี้ก็สิ ฟังไว้นะครับเด้อเป็นแนวทางไม่รู้ว่าสิมาหรือบ่มาก็ไม่รู้ล่ะ เออ เพิ่นเอาให้ตัวเลขมาก็ดีแล้วครับเพราะว่า เฮาไปขอร้องเพิ่นเนาะ เพิ่นถือของเพิ่นอยู่ แต่เฮาไปเอานำเพิ่นมาจะสิ เพื่อเป็นแนวทางอยากได้มาฝาก เอฟ ซี เพิ่นให้เจ็ดหกครับ เพิ่นส่งมาให้ทางนั้นถ้าเพิ่นสิส่องเพิ่นสิจั่งใดบุแหล้วเพิ่นก็สิส่องได้เพิ่นสิเห็นเพิ่นได้เพิ่นส่งเพิ่นส่งตัวเลขมาให้ครับเจ็ดหกบ่จังบ่ได้ตียากแต่ก็มีคลิปอยู่ เพิ่นให้เจ็ดหก กับหนึ่งเจ็ด มีสองทางเลือกครับเจ็ดหกกับหนึ่งเจ็ดนี่สิเป็นบนเป็นล่างบ่คืองวดว่างหันบ่ ก็บอกบ่ถูกครับว่างหันเพิ่น เพิ่นได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะ อืม เก้าเจ็ดเก้าแปดได้ทั้งบนทั้งล่าง งวดในงวดที่สองนะครับไหตัวนี้ไหโบราณตัวนี้ อ่า เพิ่นให้เจ็ดหก อืม กับหนึ่งเจ็ด สิเป็นบนเป็นล่างอีกบ่งวดนี้ พิจารณาเบิ่งครับ เพิ่นให้มาแล้ว ขอบคุณนะครับขอบคุณเจ้าของคลิป เจ้าของตัวเลขตัวนี้ขอบคุณนะเพิ่นหลายๆที่เพิ่นให้มา เออ ก็ขออนุญาตเพิ่นนั่นละ เอามาลงคลิปเด้อผมขออนุญาตมาลงคลิปให้เป็นให้ เอฟ ซี เด้อพอได้ฟังเป็นแนวทาง เพิ่นก็ว่า เอาลงก็ลงตัวเพิ่นว่าเพิ่นก็บ่ได้ห่วงเนาะขอขอบคุณเพิ่นหลายๆครับสำหรับตัวเลขตัวนี้ เอ่อผู้ใดมักนำเสี่ยงโชคก็ฟ้าวครับ ฟ้าวด่วนครับ มอแล้ว เออเลขมาซับนี่ผู้ใดอยากสนใจอยากนำเลขไหโบราณของเพิ่นนี่ก็ งวดว่าหันเก่าทั้งบนทั้งล่างงวดนี้สิมาอีกบ่มาลุ้นกันครับ เออผู้ใดอยากตามเพิ่นก็ เชิญครับตาม เนาะ สำหรับไหโบราณก็ มีซ้ำนี้ครับไหโบราณมาแล้วมัดเด็ดนี่ละเพิ่งกันมาลุ้นกันว่า สิมาบ่ไปหาซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อครับเด้อหาซื้อไว้ครับพอได้ฟังพอได้ลุ้นนำเพิ่น พอได้ ซื้อ ข้าวซื้อน้ำแหน่จักหน่อย ซื้อหวานซื้อยาผู้ใดเป็นจั่งใดก็ผู้ เอฟ ซี ฟังเว้า เอฟ ซี อยู่นี่ก็มีทุก นั่นนะครับเนาะ เพราะว่า บางคนก็ โทรเข้ามากะ add ไลน์เข้ามากะ ก็มีหลาย หลายวัยครับเนาะเออว่าได้ซื้อหมากซื้อพลูเพิ่นว่า เพิ่นก็ติดตามก็ขอบคุณหลายๆครับที่ เข้ามาชมรับชมรับฟัง แอด เว้า ขอบคุณหลายๆมื้อนี้ก็แอดก็มีแนวทาง เพียงเท่านี้นะครับเด้อผู้ใดอยากได้จับเงินจับทอง มื้ออื่นแอดก็สิเดินทางไป ปูร้านโพครับเจ้าเดียวเท่านั้นครับมื้ออื่นแอดจะเดินทางไปเอาผู้ใดอยากได้ด่วนอยากได้ไวก็ สั่งเลยครับโทรสั่งเลย อ่าก็จะได้เอาซื้อ ซื้อ เอฟ ซี ที่บูชาเขามากะสิได้เอาไปปู่สวดพร้อมเทื่อเดียวครับ อืม จังบ่เสียเวลา ต้องสวดก่อนให้เลขออกคนว่า จะดีเออ ต้องให้ให้ให้สวดให้สวดรายชื่อนี่ก่อน เลขออกเท่านั้น จังสิบ่พลาดเพิ่นว่า แอดก็เลยสิเอาไปมื้ออื่นรายชื่อที่ เอฟ ซี ส่งเข้ามาละมันหลายอยู่ครับเบิ่งกันเบิ่งสถานการณ์กันว่าซั่นแอดก็สิอ่านให้ฟังอยู่ดอก คันว่าซั่นก็สิบ่ได้อ่านให้แต่ก็สิส่งให้ปู่ต้องส่งให้ปู่ทุกทุกรายชื่อครับ เพิ่นว่าจั่งซั้น มันจั่งสิมีคุณมีประโยชน์มีหยังเท่านั้น ขอบคุณหลายๆครับจำได้เด้อจำไว้บ่จำได้เด้อ อืมไหโบราณเจ็ดหก กับหนึ่งเจ็ดครับงวดว่าหันทั้งบนทั้งล่างครับ มาลุ้นกันงวดนี้สิมาบ่ทั้งบนทั้งล่างบ่งวดที่สองครับงวดนี้ กับอาจารย์ลูกศิษย์น้อยปู่นาคาครับ ตัวเดียวโดดๆครับ หกขาครับ ผู้ใดมักกะจัดครับ ใครบ่มักกะผ่านเนาะเป็นแนวทางครับเน้นย้ำว่าเป็นแนวทางเท่านั้น เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ เสี่ยงสลากกินแบ่งเท่านั้นครับ ดวงไผดวงมั่นโชคไผมานมั่นเนาะ มื้อนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่เข้ามารับชมรับฟัง เบิ่งให้จบนะเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
ถ้าซ่อมมันก็ได้ เออเราก็เห็น ถ้าซ่อมมันก็ได้ เดี๋ยวห้องพูดแล้ว เออละ อืม ว่าถ้าเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้ามันขึ้นชั้นมันก็เฮาก็บอกเรา บอกไม่หรอก ก็เป็นไรครับเห็นไหมอยู่ก็เมื่อนั้นเห็นไหมสิท่านชั้นสินะเมื่อนั้นก็ได้เมื่อหลังเบิ่งเมื่อหลังเบิ่งก็ซ่อมมันก็ได้ เออแล้วก็เห็น ซ่อมมันก็ได้ เดี๋ยวห้องพูดแล้ว อ่าละ อืม ว่าถ้าเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้ามันขึ้นชั้นมันก็เฮาก็บอกเรา บอกไม่หรอก ก็เป็นไรครับเห็นไหมอยู่ก็เมื่อนั้นเห็นไหมสิท่านชั้นสินะเมื่อนั้นก็ได้เมื่อหลังเบิ่งเมื่อหลังเบิ่งก็ ซ้ายละ
ศูนย์หกแปดอาทิตย์
อืม
ตัวเดียวกันเนี่ยเจ้าก็เห็นหกแปด
อันนี้เรียกตัวเห็นในท้องมันเลขมันเลขเจ็ดมันเลขเจ็ดหก เลขเลขเจ็ดหกเครื่องนะตัวใหญ่เครื่องเลขเจ็ดหกเด้อ
เราว่าเจ็ดหกก็จะ
ซ้ายละ
ศูนย์หกแปดอาทิตย์
อืม
ตัวเดียวกันเนี่ยเจ้าก็เห็นหกแปด
อันนี้เรียกตัวเห็นในท้องมันเลขมันเลขเจ็ดมันเลขเจ็ดหก เลขเลขเจ็ดหกเครื่องนะตัวใหญ่เครื่องเลขเจ็ดหกเด้อ
เราว่าเจ็ดหกก็จะ